ความเสี่ยงมีมากมาย มาทำประกันชีวิตไว้คุ้มครองได้
ลุงสมศักดิ์พ่อของสมเจตนั้นเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตคาที่ ส่วนสมเจตช่างน่าสงสารยังไม่ได้ทำงานเพิ่งเรียนอยู่ชั้นปี 4 ชีวิตไม่ต้องลำบาก ชีวิตไม่ต้องยุ่งยาก ชีวิตยังมีเวลาไปทำอะไรอีกมากๆเพราะลุงสมศักดิ์ทำประกันเอาไว้สมเจตเลยได้เงินชดเชยมา มีคุณป้าอีกคน ชื่อป้าสมหมาย คุณป้าเขามีลูกชายตั้งชื่อเอาไว้ว่าสมประสงค์ คุณป้าแกทำประกันเอาไว้หักเงินเดือนแกไปบางส่วนสม่ำเสมอ เงินเดือนแกนั้นไม่ได้ไปไหนที่หักแกไปเพื่อออมไว้เป็นต้นทุน ออมเงินไว้ใช้เมื่อแกแก่ชราและเป็นทุนการศึกษาของลูกสมประสงค์
ความเสี่ยงมีมากมาย มาทำประกันชีวิตไว้คุ้มครองได้
สมพงษ์ทำประกันชีวิตเขาวางแผนและคิดเอาไปลดหย่อนภาษี ประโยชน์สองทาง สมพงษ์ยิ้มกว้างไม่หนักใจในวันร้ายๆในวันเสียใจหากภัยมี คุ้มครองชีวิต เงินเหลืออีกนิดเข้ากระเป๋าเก็บไว้ใช้ลดหย่อนได้เรื่องภาษี ชีวิตแกนั้นช่างดีดีดีเงินทองมากมีสู่อนาคตที่มั่นคง แต่พี่สมเกียรติแกโชคร้ายหน่อยเพื่อนร่วมงานเผลอปล่อยเหล็กเลยตกลงมา ขาของพี่สมเกียรติกระดูกนั้นแตกละเอียดส่งตัวไปโรงพยาบาลจนคุณหมอต้องตัดขาพิการทุพพลภาพ ครอบครัวต่างพากันทราบคิดเอาไว้ว่าใช่ก็ได้แต่ถอนหายใจ สมเกียรติจะอยู่ยังไงทำงานแกก็ไม่ไหวรายได้หายเงินหดแม้แต่รถก็ยังไม่มี พอพี่สมเกียรติเริ่มทำใจได้ ก็บอกทุกคนไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง แกทำประกันชีวิตเอาไว้เงินเลี้ยงชีพพอได้แม้เจอปัญหาที่ใหญ่หลวง เจ๊สมศรีแกก็เห็นด้วยตอนเมื่อแกล้มป่วยโรคร้ายนั้นรุมเร้า ประกันชีวิตทำเถอะพวกเราค่ารักษาเป็นเรื่องง่ายอุ่นใจเมื่อมีประกัน
ความเสี่ยงมีมากมาย มาทำประกันชีวิตไว้คุ้มครองได้
เป็นอะไรก็ไม่ต้องกลัว ชีวิตมั่นคงชัวร์เพราะมีหลักประกัน เห็นไหมล่ะคะสำคัญแค่ไหน ทำประกันไว้อย่าได้รีรอ กรมธรรม์มีรูปแบบที่หลากหลายให้ท่านเลือกซื้อได้ตามความต้องการ หากยังมีข้อสงสัยก็ติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ. 1186